สุขภาพดี
ของเขาดีจริงๆครับพาวครับ
ไม่อ่อนเพลียระหว่างวัน
ระบบขับถ่ายดี
พาวเป็นสมุนไพรที่ดี
ตื่นนอนมาก็หนึ่งช็อตเลยครับ
ดื่มทุกวัน
หมดแล้วเดี๋ยวจะสั่งมาเพิ่มอีก
ขวดนี้เป็นขวดที่สองแล้วค่ะ
ขวดที่สามเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวถ้าหมดแล้วผมจะสั่งใหม่
ทานกันทั้งครอบครัวเลย
ดีทุกอย่าง
ขวดที่สองกำลังจะไปขวดที่สาม
กระชุ่มกระชวยรู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้น
รสชาติทานง่ายนะ
ดื่มมาทั้งหมดเจ็ดขวดแล้วค่ะขวดนี้เป็นขวดที่แปด
ทานทุกเช้าเลยค่ะ
กินแล้วก็สดชื่นกลางคืนก็นอนหลับสบายดี
พ่อกับแม่ก็ชอบมาก
หมดทีไรก็ต้องสั่งใหม่
ขวดที่สองแล้วนะคะ
ดื่มง่ายมากๆเลยนะคะ
มีรสชาติอร่อย
กินง่ายหอมหวานอร่อย ชอบมากเลยค่ะ
อร่อย
หอมหวานทานง่าย
เวลาสั่งมาคือสั่งมาทีเยอะมาก
ดื่มมาขวดที่ห้าแล้ว
ขวดนี้เป็นขวดที่เจ็ดนะคะแล้วก็กล่องนี้เป็นกล่องที่แปดแล้ว
พลาวเป็นสมุนไพรที่ดื่มง่ายค่ะรสชาติอร่อย
สดชื่นขึ้นอร่อยค่ะรสชาติดีมาก
รสชาติดี
อยากจะทานไปเรื่อยๆเหมือนกัน
เชิญมาดื่มพาวกันดูนะคะ
ต้องทดลองด้วยตัวเองนะคะ
ถ้าอยากสุขภาพดีก็มาดื่มพาวด้วยกันนะคะ
หาซื้อมาดื่มกันนะคะ